สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพาเด็กๆมาเล่นทรายกันนะคะวันนี้ก็จะมีเพื่อนน้องปีนแล้วก็มีน้องชมพู่ค่ะชมน้องชมพู่มองกล้องเร็ว แล้วก็จะมีพี่ฟ้านะคะพี่ใหญ่พาเล่นทรายเกาะอิฐให้น้องๆนะคะเนี่ยค่ะ น้องก็จะน่ารัก ก็จะเป็นน้องปิ่นก็จะนั่งเลอะทรายนะคะเราก็จะมาดูน้องปิ่นเล่นทรายกันกับพี่ๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะดูน้องเล่นทรายเนาะ ก็ชวนมาเล่นทรายกับ น้องปิ่นกันนะคะ เราก็จะมาสวนสาธารณะทุกวันทุกอาทิตย์บางทีก็จะมาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ แล้วเราก็จะพาน้องปิ่นมาดูเต่ากับ มาเดินเล่นออกกำลังกายมาวิ่งวิ่งวิ่งกันนะคะเนี่ยค่ะ น้องเขาก็จะ เล่นทรายแบบนี้นะคะ เราเล่นเสร็จเราก็จะพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วกินนมเนาะ น้องปิ่นสนุกไหมคะ อะไรคะสนุกไหมคะ น้องปิ่นเล่นทรายสนุกไหมคะ ได้เอามาเล่นได้ให้พี่ชมพู่เล่นด้วยค่ะน้องปิ่น เราจะแบ่งกันเล่นนะคะ เห็นไหมพี่ก็ทำเจดีย์ให้ใหญ่เลยเนี่ยพี่ฟ้าทำเจดีย์ให้ใหญ่มากเห็นไหมคะ เด็กๆก็จะมาเล่นทรายกันที่สวนสาธารณะ ด่านสำโรงนะคะ โอ้ตามเป็นไหมได้ไหมโอ้ โอ้โอ้โอ้ ก็เราก็จะดูเด็กๆเล่นทรายกันนะคะ มีความสุขของเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆเขาก็จะเล่นทรายกันนะคะ เราก็จะดูไปเรื่อยๆเนาะ พาเด็กๆเล่นทรายกันเนี่ยค่ะ สวนก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเขียวขจีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็ วันนี้เริ่มลมเย็นเราก็จะหนาวๆนิดนึง อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ตอนเย็นเนี่ยค่ะ ก็จะสดชื่นมากเงี้ยค่ะ ก็จะมีลู่วิ่งโซนด้านโน้นนะคะ โซนออกกำลังกาย แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะพาเด็กๆมาเล่นทรายตรงนี้ เราพาน้องมาบ่อย แต่ว่าน้องเพิ่งพาเล่นทรายวันนี้นะคะ เตรียมอุปกรณ์มาเนาะ เพราะปกติเราจะไม่ได้พาเล่น <laughs> ไปพังของพี่เขาละ เดี๋ยวให้พี่ฟ้าทำใหม่ ไม่เป็นไร หนูไปเล่นตรงนั้นค่ะ หนูนั่งดีๆนะ เดี๋ยวเปื้อน
ทำอะไรเหรอ เล่นทรายกับน้องนี่แหละ มาแล้ว มาเดี๋ยวเล่นด้วย
อากาศเราจะเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็จะมีลมเย็นๆเนาะ อากาศจะสดชื่นมาก บรรยากาศนี่ค่ะ เด็กๆก็จะเล่นกองทรายกัน สนุกสนานเลยนะคะเนี่ยค่ะ น้องปิ่นกับน้องชมพู่ก็จะเล่น พี่ฟ้าพี่คนโตก็จะ ปั้นกองทรายให้น้องๆนะคะ นะคะ เขาก็จะเล่น
น้องชมพู่
ถ้าเรามีเวลาว่างแล้วก็ชวนเด็กๆมาเล่นกองทรายกันได้นะคะ ที่ สวนสาธารณะด่านสำโรงนะคะ ซอยวัดด่านกันเนาะ อยู่แบริ่ง ก็สมุทรปราการก็ช่วงนี้ก็จะอากาศเย็นๆ เดี๋ยวจะพาดูวิวเครื่องบินนะคะ เครื่องบินกำลังมาค่ะ ชอบมาก เนี่ยค่ะ เครื่องบินกำลังบินนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นเครื่องบินนะคะกำลังบินเนาะ ใกล้ๆเลยเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะสดชื่นอากาศเขียวขจีมากนะคะเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะมาปั่นจักรยานมาเล่นทรายวันนี้เขาไม่ได้เต้นแอโรบิกนะคะก็เลยไม่ได้มีเสียงเนาะก็จะ สงบ ดีนิดนึงเลยอะค่ะเนี่ยค่ะปกติน้องปิ่นก็จะเต้นแอโรบิกด้วยนิดนึง หลังจากที่ให้อาหารเต่าแล้วนะคะเนี่ยค่ะ น้องเขาก็จะเล่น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  น้องปิ่นสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ หนูอยากเล่นอีกไหมคะ อ๋ออยากเล่นอีก หนูอยากเล่นอีกต้องบอกแม่หนูนะคะ เราเล่นเสร็จแล้วก็จะพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็จะกินข้าวแล้วก็กินนมนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่แวะมาชมคลิปเนาะก็จะเป็นคลิปที่เรารีแลกซ์พักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ หลังจากเมื่อวานที่ไปลอยกระทงกันแล้วน้องก็จะพูดลอยลอยกระทง
เต็มแล้วค่ะ
นี่ค่ะน้องเขาก็จะเล่นกับวันนี้เด็กๆก็จะ ใส่ชุดโทน สีสดใสกันนะคะสีชมพูกันทั้งหมดเลยสีแดงเนาะน้องชมพู่ก็สีแดงเนี่ยค่ะน้องชมพู่ผิวน่ารักมาก น้องปิ่นสนุกไหมคะ สนุกไหมคะสนุกกันสนุกค่ะ
นี่พี่เขาขี่รถไปแล้วนะ เนี่ยพี่เอารถไปแล้วนะ เนี่ยพี่เอารถไปนะ มาเร็ว เดี๋ยวกลับมา
น้องอยากเล่นทราย
โอเคจะเล่นทรายเห็นเพื่อน
<laughs> ใช่เพื่อนวันนี้เพื่อนเยอะน้องอยากเล่นทรายเห็นไหม
ถ้าไม่เห็นแล้วก็แล้วไปนี่ถ้าเห็นแล้วไม่ได้
น้องใส่ชุดสวยอยากเล่นทราย
โอ้ของใครนั่นน่ะขี่แข่งกันดีกว่า มีรถเหมือนกันเลย เนี่ย ของใครวะมีรถเหมือนกันเลยขี่แข่งกันเลย
นู่นไปวิ่งอยู่นู่น
เนี่ยพี่เขาก็ขี่รถเนี่ย
เด็กๆอยากเล่นทรายกันนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> มีเป็ดด้วย
ไปเหยียบของพี่
น้องปิ่นสวัสดีก่อนค่ะ น้องปิ่นสวัสดีก่อนเร็ว ก็วันนี้เราก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่แวะมาชมคลิปเนาะ ก็พาเด็กๆเล่นทรายกันนะคะ หลานสาวก็2 ขวบแล้วนิดนึง ก็เนี่ยค่ะ ก็จะพามาเล่นทราย อากาศเย็นๆ วันนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ